ครับสำหรับคลิปนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ แผนประกันหรือว่าแบบประกันที่สุดยอดนะครับสุดฮอตเลย เพราะอะไรครับก็เพราะว่าแบบประกันแบบนี้เนี่ยเป็นแบบที่ขายมาเป็นร้อยๆปีแล้วครับ และที่สำคัญคือยังคงทันสมัยอยู่นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังขายอยู่และก็ขายดีมาก แผนตัวนี้เราเรียกว่าประกันตลอดชีพนะครับตัวประกันตลอดชีพนะ ตัวแผนประกันตลอดชีพเนี่ยนะครับเป็นเบี้ยประกันชีวิตเนี่ยที่คุ้มครองชีวิตในระยะยาว โดยผู้เอาประกันเนี่ยสามารถจะจ่ายเบี้ยประกัน เลือกจ่ายเบี้ยประกันเป็นช่วงระยะเวลาได้ เช่น 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปี แต่นั่นคือคุ้มครองถึงอายุ 99 ปี หากเราเสียชีวิตในช่วงที่ประกันยังคงคุ้มครองอยู่เนี่ยผู้รับผลประโยชน์ก็จะได้รับเงินประกันไป แต่ถ้าเราอยู่จนถึงอายุคือครบสัญญาที่ 99 ปีคือครบกำหนดสัญญาเนี่ยเราก็จะได้เงินก้อนหนึ่งกลับไปคือเงินที่เราส่งมาก็คือได้ทั้งหมด นะครับมันดีไหมล่ะครับ ที่สำคัญทันทีที่เริ่มปั๊บเนี่ยมันคุ้มครองวันละสมมติทำทุนละคุ้มครองวันละล้านเลย นะครับ และแผนนี้ มันเหมาะสมกับใครครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเรามาดูฟีเจอร์ก่อนนะครับเรามาดูฟีเจอร์ก่อนดูนะครับเนี่ยอันนี้ผมให้ดู เดี๋ยวตัวใหญ่ขึ้นเลยนะครับนี่นะแผนประกันตลอดชีพ เป็นประกันชีวิตที่คุ้มครองชีวิตในระยะยาวอย่างเช่นที่เรียนดูนะครับดูเลยฟีเจอร์นะครับ มันมีระยะเวลาในการชำระเบี้ยคือคุ้มครองยาวอยู่แล้วคุ้มครองถึง90 ปีครับ แต่ระยะเวลาชำระเบี้ยเราสามารถเลือกได้นะครับชำระ5 ปี 90/5 คือชำระ 5 คุ้มครองไป 90 ปีนะหรือ 10 ปีนะ 90/10 หรือ 90/15 หรือ 90/20 หรือ 90/90 ครับสามารถเลือกชำระได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ เมื่อครบสัญญาก็จะรับคืนทั้งหมด 100% เลยนะครับนี่คือแผนประกันที่สามารถเลือก ได้ นะเลือกชำระได้ตามความต้องการเลยทีเดียวนะครับ นะโอเคครับทีนี้เรามาดูแต่ละแบบกันนะครับนี่อย่างเช่นผมสรุปอย่างนี้นะครับ ดูเหมือนว่า 90/5 เบี้ยจะแพงกว่า หลายคนอาจจะว่า 90/5 เบี้ยสูง อย่างเช่นว่าถ้าล้านหนึ่งตามนี้คนอายุ 30 ปีเนี่ยล้านหนึ่งนะ 90/5 ล้านหนึ่งเบี้ย 66,350 บาท ในขณะ 90/10 ล่ะครับ เท่าไหร่ 37,360 คือหมายว่าส่ง 10 ปี แล้วก็ถ้าตลอดชีพ 90/15 ล่ะครับ 27,890 บาท และตลอดชีพถ้าชำระเบี้ย 20 ปีก็คือ 23,490 บาทครับ และถ้าชำระถึง 90 ปีก็จะอยู่ที่ 14,880 บาท อันไหนถูกอันไหนแพงล่ะครับ <laughs> มาดูสิครับ ถ้าเราส่ง 5 ปีนะ เอา 66,350 บาท คูณ 5 ก็จะออกมาเป็น 331,750 บาท เห็นไหมครับ เอามาดูถ้าเราส่ง 90 ปี 90 ปี เอา 90 14,880 บาท คูณ 90 ก็ตกอยู่ที่ 892,800 บาท เห็นไหมครับ แพงกว่าใช่ไหมครับ เพราะมันส่งยาวกว่า ถ้าเราส่งสั้น เราส่ง 5 ปี แต่มันคุ้มครองไปถึง 90 ปีนะครับ มันคุ้มครองยาวมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แผนประกันตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นแผนที่เยี่ยมยอดมาก มาดูตัวอย่าง ผมยกตัวอย่างคนอายุ 30 ปีนะครับนะ 90/20 นะครับ ทุนประกัน 1 ล้านเห็นไหมครับ ทุนประกัน 1 ล้านนะ ทุนประกัน 1 ล้านนะครับ เบี้ยประกันอยู่ที่ 23,490 บาท นี่ทุนประกัน 1 ล้าน ถึงเบี้ยก็ถือว่าถูกมากนะครับ คุ้มครองวันละ 1 ล้านเลยเห็นไหมครับ คุ้มครองวันละ 1 ล้านทันทีที่เริ่มบริษัทรับคุ้มครองลูกค้า 1 ล้านเลย ในขณะที่ลูกค้าจ่ายเบี้ยไป 23,490 บาท เห็นไหมครับ คุ้มแบบนี้ 20 ปีก็คือเราส่งเบี้ยครบ 20 ปี คุ้มครองไปถึง 90 ปี ครบ 90 ปี คืนเงินมานะหากเราไม่เป็นอะไรคืนเงินมาเต็มจำนวนเลย ถือว่าเป็นแผนประกันที่แบบดีมากๆ และเราสามารถเลือกชำระได้นะครับ เลือกเวลาชำระได้ อย่างเช่นที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ถ้า 10 ปี 15 ปี 20 ปีได้ โดยส่วนใหญ่ ถ้าคนมีเงินที่มีกำลังมีความสามารถในการจ่ายเบี้ยได้เขาก็ 5 ปีแล้วก็คุ้มครองยาวเลย แต่บางคนก็โอเค ก็อยากได้ความคุ้มครองก็เอาเบี้ยไม่เยอะก็ 20,000 กว่าบาทนะครับ คุ้มครองไปถึง 90 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย เลือกไว้นะครับเราสามารถจัดการเป็นเรื่องของมรดกได้ บางคนซื้อวางแผนภาษีมรดกก็ใช้แผนประกันตัวนี้นะครับ1 ล้านเบี้ยถูกมากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ยังอายุยังน้อยๆนะครับพบกันใหม่แบบประกันครั้งหน้าคลิปหน้านะครับวันนี้ สวัสดีครับ